มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่สอง ข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบแปดความว่า วันสบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านนาข้าวสาลี บรรดาศิษย์ที่เดินทางอยู่ด้วยเด็ดรวงข้าว ชาวฟาริสีทูลถามพระองค์ว่า ทำไมศิษย์ของท่านทำสิ่งต้องห้ามในวันสบาโตเล่า พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านไม่ได้อ่านพระคัมภีร์หรือว่า กษัตริย์ดาวิดและผู้ติดตามได้ทำสิ่งใดขณะที่มีความยากลำบากและหิวโหย พระองค์เสด็จเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า เมื่ออาบียาธา เป็นมหาสมณะ ได้เสวยขนมปังที่ตั้งถวาย ซึ่งใครจะกินไม่ได้นอกจากบรรดาสมณะเท่านั้น พระองค์ยังทรงให้ผู้ติดตามกินอีกด้วย แล้วพระเยซูเจ้าทรงเสริมว่า วันสบาโตมีไว้เพื่อมนุษย์มิใช่มนุษย์มีไว้เพื่อวันสบาโต ดังนั้น บุตรแห่งมนุษย์จึงเป็นนายเหนือแม้กระทั่งวันสบาโตด้วย คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ฉายภาพให้เห็น การที่บรรดาศิษย์ของพระองค์เด็ดรวงข้าวมากิน นี่ไม่ใช่เป็นการลักขโมยนะครับ ในสมัยนั้นไม่ใช่เป็นการลักขโมย เพราะว่า จากเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อที่เก้าและข้อที่สิบตลอดจนจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบห้า ระบุไว้ชัดเจนว่าให้ชาวนายิว จะต้องไม่เกี่ยวข้าวตามริมคันนาเพื่อผู้ยากไร้หรือผู้สัญจรไปมาจะสามารถเด็ดกินได้ เพราะฉะนั้นการเดินตามคันนาในสมัยนั้นไม่ถือว่าล่วงล้ำ กรรมสิทธิ์ส่วนบุคคล การเก็บเมล็ดข้าวริมคันนาก็ไม่ถือว่าเป็นการลักขโมยด้วย จากบทบัญญัติข้อหนึ่ง ในครั้งนั้นเขาห้ามเก็บเกี่ยวพืชผลในวันสะบาโต ชาวนาจะได้ไม่โลภ และ จะได้ไม่ละเลย พระเจ้าโดยเฉพาะในวันสะบาโต ซึ่งเป็นการช่วยป้องกัน ไม่ให้คนงานต้องทำงานหนักจนเกินไปอีกประการด้วย วันนี้ บังเอิญว่าชาวฟาริสี ตีความหมายการกระทำของพระเยซูกับบรรดาศิษย์ที่เด็ดรวงข้าวมาขยี้กินว่าเป็นการเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงตัดสินว่าพระเยซูนั้นละเมิดบทบัญญัติครับแต่พระเยซูกับเหล่าสาวกวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวมาเพื่อผลกำไรส่วนตัวไม่ได้เด็ดรวงข้าวมาเพื่อผลกำไรส่วนตัว เพียงแต่ว่าหาบางอย่างมารองท้อง พวกฟาริสีวันนี้จึงเน้นถ้อยคำของกฎบางข้อ จนพวกเขาพลาดจากเจตนารมณ์เจตจำนงที่แท้จริงของกฎนั้น คุณผู้ฟังครับวันนี้พวกฟาริสีหลายคนยึดถือกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ตั้งขึ้นจนมองไม่เห็นว่าอะไรดีอะไรถูก บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกบทที่สามข้อที่สี่นั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่าวันสะบาโตมีไว้เพื่อทำการดี พระเจ้าทรงตั้งวันสะบาโตให้เป็นวันพักผ่อนและ ถวายบูชาพระเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่า มัวแต่ห่วง พะวงถึงการพักผ่อนจนไม่ยอมขยับให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อย่าให้วันสะบาโตกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการทำตามใจอย่างเห็นแก่ตัว คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารวันนี้ พระเยซูทรงใช้กษัตริย์ดาวิดเป็นตัวอย่าง ทั้งนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่าข้อกล่าวหาของพวกฟาริสีนั้นโง่เง่าสักเพียงใด พระเจ้าทรงตั้งวันสะบาโตขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของมนุษย์เรา ไม่ใช่ของพระองค์เอง พระเจ้าไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่ให้เราหยุดพักในวันสะบาโต แต่เป็นเราเองได้รับกำลังใจได้รับกำลังฟื้นขึ้นทั้งทางกายและชีวิตฝ่ายจิต เมื่อเราใช้เวลาพักผ่อนและสงบใจ มุ่งที่พระเจ้า และสำหรับ พวกฟาริสี กฎเกณฑ์วันสะบาโตสำหรับเขาสำคัญมาก สำคัญเสียจนบดบังเหตุผลที่ต้องมีวันสะบาโต ทั้งดาวิดและพระเยซู ล้วนเข้าใจถ่องแท้ว่าเจตจำนงที่แท้ของ พระบัญญัติของพระเจ้าคือเพื่อส่งเสริมความรักต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำบทบัญญัติไปใช้กับคนอื่น บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราต้องแน่ใจ เราต้องแน่ใจว่าเราเข้าใจจุดมุ่งหมายและความตั้งใจของบทบัญญัตินั้น ทั้งนี้เพื่อเราจะได้ไม่ตัดสินอย่างผิดๆทำให้เกิดผลร้ายตามมา วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสถึงกษัตริย์ดาวิดและผู้ติดตามได้ทำสิ่งใดในขณะที่ มีความยากลำบากและความโหยหิว นั่นก็คือกษัตริย์ดาวิดพระองค์เสด็จเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า เมื่ออาบิยาธาเป็นมหาสมณะ ได้เสวยขนมปังที่ตั้งถวายซึ่งใครจะกินไม่ได้นอกจากบรรดาสมณะเท่านั้น นอกจากนั้นกษัตริย์ดาวิดพระองค์ยังทรงให้ผู้ติดตามได้กินอีกด้วย ขนมปังดังกล่าวถือเป็นขนมปังศักดิ์สิทธิ์ บางครั้งก็เรียกขนมปังเบื้องพระพักตร์ ก็คือขนมปังที่ตั้งไว้ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในพระพลา ในทุกวันสะบาโต ชาวยิวพวกเขาจะทำขนมปัง สิบสองก้อน นำมาวางไว้บนโต๊ะ ในพระวิหาร และ มหาสมณะหรือมหาปุโรหิตก็จะรับประทานขนมปังเก่า สิบสองก้อนก่อน เพราะฉะนั้นขนมปังนี้ใครจะกินไม่ได้นอกจากบรรดาสมณะเท่านั้น วันสะบาโตมีไว้เพื่อมนุษย์ มิใช่มนุษย์มีไว้เพื่อวันสะบาโต ดังนั้นบุตรแห่งมนุษย์จึงเป็นนาย เหนือแม้กระทั่งวันสะบาโตด้วย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ